ยินดีต้อนรับกลับมาที่ WKP Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถกระบะที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบห้า แรม สามพันห้าร้อย Pickup รถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่ออกแบบมาเพื่อทั้งการใช้งานหนักและความสะดวกสบายในการขับขี่ มาดูกันว่ารุ่นใหม่นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง และคุ้มค่าสมการรอคอยหรือไม่ เริ่มจากภายนอกกันก่อนแรม สามพันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของความบึกบึนดุดันแต่ก็มีความทันสมัยมากขึ้น โครงสร้างรถถูกออกแบบให้มีความแกร่งด้วยวัสดุที่ทนทานแต่เบา ทำให้รองรับการใช้งานหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้แรมโดดเด่นล้อมรอบด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจนแม้ในสภาพแสงน้อยฝากระโปรงหน้าแบบ Power Dome ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความทรงพลัง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่มีให้เลือกหลายขนาดเพิ่มความดุดันในทุกมุมมอง และที่สำคัญคือกันชนหลังถูกออกแบบให้รองรับการลากจูงได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ด้านสมรรถนะแรม สามพันห้าร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงมาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลคัมมินขนาด หกจุดเจ็ด ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ปอนด์ฟุต ซึ่งเป็นหนึ่งในระดับที่สูงที่สุดในกลุ่มรถกระบะ full size การตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่าทรงพลังอย่างมากโดยเฉพาะเมื่อต้องลากจูงหรือบรรทุกของหนัก ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก หรือ แปด สปีด แล้วแต่รุ่นย่อย ทำงานได้อย่างลื่นไหลรองรับการขับขี่ในทุกสภาพถนน ระบบช่วงล่างของแรม สามพันห้าร้อย ได้รับการปรับปรุงให้แข็งแรงและมั่นคงยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างแบบ leaf spring หรือระบบช่วงล่างถุงลมแบบปรับระดับอัตโนมัติที่ช่วยให้รถรักษาระดับได้แม้ในขณะบรรทุกของหนัก การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำกว่ารุ่นก่อนทำให้การขับในเมืองหรือการจอดรถขนาดใหญ่สะดวกขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ยังมีระบบ สี่คูณสี่ สำหรับผู้ที่ต้องการขับบนทางวิบากหรือพื้นที่ทุรกันดาร ภายในห้องโดยสารของแรม สามพันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ความหรูหราและความสะดวกสบายถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นโดยเฉพาะในรุ่น Limited และ Laramie Longhorn ที่ใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งหนังแท้ลายไม้และวัสดุตกแต่งที่ดูพรีเมียมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบสอง นิ้วรองรับระบบ Uconnect ห้า ที่รวดเร็วใช้งานง่าย และรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบเสียงจาก Harman Kardon ให้เสียงที่ชัดใสรอบทิศทาง พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายทั้งแถวหน้าและหลังโดยเฉพาะรุ่น Crew Cab ที่มีพื้นที่ขากว้างเป็นพิเศษเบาะนั่งสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ อีกทั้งยังมีฟีเจอร์เสริมเช่นที่ชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี-C และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและสะดวกในการจอด ในเรื่องของราคา สองพันยี่สิบห้า แรม สามพันห้าร้อย มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยและระดับการตกแต่ง เริ่มต้นจากรุ่น Tradesman ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ มีราคาเริ่มต้นประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์ ส่วนรุ่นที่สูงขึ้นเช่น Laramie หรือ Limited ราคาจะขยับไปที่ช่วงประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับออปชันที่เลือกเพิ่มเติม ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคหรือตลาด โดยรวมแล้วแรม สามพันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องของพละกำลัง ความทนทานและความหรูหราเหมาะสำหรับทั้งเจ้าของธุรกิจที่ต้องใช้รถบรรทุกหนัก และผู้ขับที่ต้องการความสะดวกสบายไม่แพ้รถ เอส ยู วี ระดับหรูมันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างพลังและไลฟ์สไตล์ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันแต่ก็ไม่ละทิ้งความพรีเมียมแรม สามพันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามช่อง WKP Auto แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้าครับ